กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอดมีรายการบั้งไฟบ้านเหล่าน้อยนะครับ ตำบลค้อวัง อำเภอค้อวัง จังหวัดยโสธร วันที่ 25 มิถุนายน 2567 ครับ คิวแรกครับ บั้งที่ 1 ไก่ทองครับ บั้งที่ 2 แอดเทวดา 3 สอแทรกเตอร์ 4 โพเจริญ 5 ตาพันเปอร์เซ็นต์ 6 กุหลาบขาว 7 สอราชวงศ์ 8 โกแก่บวกเจเน่าสังลุย 9 สตาร์บอยบวกโตโต้สายเปย์ 10 เทพปาก 99 11 เทพสมพร 12 ปิยะสุดขอบฟ้า 13 ภูมินรินทร์สิงห์ฝั่งซ้าย 14 เจ้าสัวน้อย 15 เทพไก่น้อย 16 เสาเอก 17 ชัยเมฆา 18 เทพทองพูนบวกหลอดสังลุย 19 ซุปเปอร์เฮง 88 20 แดงวีโก้ 21 ฟอร์ดหอมแดง 22 ช้างเผือก 23 ฮอนกฮูกตาโต 24 โควิดเบิกฟ้า 25 ตึงชมพู่บวกบิ๊กคนดี 26 เจนจิราบวกมอสเทวดา 27 หนุ่มน่าจะรวย 28 ปอธนวัฒน์ ตุลาการโดยอ้ายแค่แดเมืองมหาบวกอ้ายหลอดลำชี อ้ายแทน แล้วก็เรดาร์ตุตุ แล้วก็อ้ายเดือนนะครับ 300 เพียงๆ นะครับ ค่าเข้าชมนะจ๊ะ สมาชิก จอดรถหน้าฐานกว้างขวางมากๆ จอดรถฟรีนะครับผม บ้านเหล่าน้อยนะครับผม อย่าลืมไปให้กำลังแรงใจกันนะครับผม ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมาน ส่วนหมัดเดาทางสูงของหลอด FC ก็มีให้เหมือนเช่นเคยนะครับผม บอกไว้ก่อนนะครับ เป็นความชอบส่วนตัว บ่ได้เกี่ยวกับค่ายบั้งไฟใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ บ่ได้รู้จักกัน เป็นการส่วนตัวครับ เห็นด้วยก็ตาม เห็นต่างก็สวนนะครับผม มีตาพันเปอร์เซ็นต์ครับ กุหลาบขาวครับ สตาร์บอยนะครับ แล้วก็เทพไก่น้อยนะครับ ชัยเมฆา แดงวีโก้ ฟอร์ดหอมแดง แล้วก็ช้างเผือก จบท้ายด้วยโควิดเบิกฟ้านะจ๊ะ สมาชิกนะครับผม ผู้ใดไปขอให้โชคให้หมาน ขอให้หวานเจี๊ยบๆ นะครับผม เป็นความชอบของหลอดซื่อๆ นะครับ มัดเดา มัดเดานะครับผม หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ